ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เดินทางมาวัดคูเมืองเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ จังหวัดยโสธรเนาะค่ะ มาร่วมงานทอดกฐินเนาะค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ เอาบุญไปฝากพี่น้องป้องปายเนาะค่ะ ค่ะ พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่อง หรือว่าตัวเลขดีๆ จากทางช่องเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้บรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะค่ะ อากาศดีค่ะ พี่น้องค่ะ ลมหนาว ลมหนาวมาเยือนค่ะ พี่น้องค่ะ ลมหนาวมาเยือน
ครับ สำหรับ
ค่ะ ซึ่งตัวเลขหรือว่าแนวทางของปู่นาคเฮากะ
พี่น้องนะครับ
คือเก่าเนาะค่ะ พี่น้อง เหมือนเดิมค่ะ พี่น้องค่ะ เน้น 14
ที่วัดนะครับ
14 แล้วก็
ถวาย
148 นะคะ พี่น้องค่ะ
ภิกษุสงฆ์นะครับ นะครับ หลังจากที่ทางพระคุณเจ้านะครับ พิจารณาฉันภัตตาหารเช้าแล้วนะครับ ก็จั่งสิเป็นการทอดองค์กฐินนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ พ่อแม่พี่น้อง คุณพ่อคุณแม่เฮานะครับ ชาวบ้านคูเมืองนะครับ ออกมานะครับ ร่วมกันนะครับ
ค่ะ ซึ่งมื้อนี้ได้เดินทางมาร่วมงานทอดกฐินเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็สิ เดือนนี้ทั้งเดือนแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ก็สิพาพี่น้องป้องปายไปทอดกฐินหลายๆ วัดอยู่คือกันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ก็สิเป็นเดือนของบุญกฐินค่ะ พี่น้องค่ะ บรรยากาศ
อนิจจัง บ่เที่ยงแท้
โอ้ หมาเห่าดีค่ะพี่น้อง ตอนเช้า
ๆ อนัตตาเพิ่นว่าไว้ให้เจ้าได้ลำแยง บัดนี้ ถ้าลูกหลานของหมู่เจ้าจะมาเทศน์เป็นแหล่เป็นทำนองอีสานบ้านเฮา ให้หมู่เจ้าได้ฟังเบิ่ง แม่นเสียงบ่ดีคือจั่งพระนักเทศน์ ให้ฟังไว้ให้ขึ้นใจ กว่าสิได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่มันยากยิ่งแสนขนาด ให้พวกเฮามาลองฟังเบิ่ง พุทธองค์เพิ่นสอนไว้ ลองฟังเบิ่งสละละ
คุณแม่กลับไปอาบน้ำแต่งตัวมาใหม่บ่แม่
เสื้อผ้ามาใหม่
ค่ะ
กันว่าความนอบน้อมในธรรมอันประเสริฐ รัตนะเป็นของเลิศล้ำ หาสั่งเสียงก็บ่มี บัดนี้ข้าจะปากปูนแป้ง สีโชคดีขันตาม หวังให้พวกพี่น้องเห็นบันละบันจัง
แอด
ให้คอยมีสติตั้ง คอยฟังบาทสีม่วน มีแต่ความล้วนล้วน อย่ามัวง่วงเป็นนางเหงา อย่าได้มัวเสียเว้าคุยกันเรื่องบ่แม่นหลายทอนละ ให้ฟังให้รู้เรื่องแจ้งบุญนั้นจัง
ฟังแหล่ไปนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปู่เพิ่นแหล่
ท่านได้เป็นมนุษย์นี่ยากยิ่งแสนขนาดแท้นอ ละพ่อนอละแม่นอ บางชาตินั้นเกิดเป็นคนชาติชั่ว
อันนี้สิเป็น
บางชาตินั้น
พญานาคขอมค่ะพี่น้องค่ะ แอด
หากิน
เว้าบ่ผิดก็คือสิเป็นสายขอมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พญานาคสายขอม
เที่ยวป่ากินเนื้อสวน บางชาตินั้นเป็นไก่เป็นกา เป็นหมู
ค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อปู่นาคเฮาก็บ่มีเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือ 14 คือเก่าค่ะพี่น้อง 14 กับ
บางชาตินั้นเป็นนกเป็นหมู เป็นหมูหมา เห่าหอนแลงเศร้า
148 ว่าค่ะพี่น้อง ถ้าจำบ่ผิดเด้อค่ะเด้อ ตัวเก่าเด้อค่ะพี่น้อง ก็คือตัวเก่า ถ้าเว้าผิดเว้าถูกประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
บางชาตินั้นเป็นนกเป็นหนู เป็นปูปลาอยู่เน่าในน้ำ เป็นหอยนั้นคันนาให้เข้าไต บางชาตินั้นเป็นยักษ์เป็นผี บุญเฮามี จึงได้มาเป็นคนยศสูงบุญกว้าง คันว่าเป็นคนแล้วก็มีดีมีชั่ว ลางเทื่อนั้นไปปองฆ่า เป็นขโมยลักของท่านก็มี บางชาตินั้น
ค่ะ ซึ่งวันที่ 28 เนาะค่ะ สำหรับวันที่ 28 เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ได้โอนปัจจัยมาไปซอยทางวัดปู่ 40 เนาะค่ะ แอดก็สิได้นำปัจจัยไปถวายให้ปู่ 40 ให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ร่วมมาทางปู่ 40 นำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิไปนำตัวเลขโค้งสุดท้ายของปู่ 40 มาฝากพ่อแม่พี่น้องป้องปายพร้อมเนาะค่ะ ไปเอาบุญพร้อมเนาะค่ะ แล้วก็ไปทำบุญนำเพิ่นพร้อมเนาะค่ะ
ทางสิขึ้นชั้นฟ้าเทิงพุ้นก็อย่าคอ เวททางตกใหม่ไฟเป่าเป็นกวน
แม่ยังไงนะคะแม่
ท่านผู้ใดได้
จ้าจ้า
ทำบุญสร้าง
สวัสดีค่ะ
จ้า
คุณแม่นอนวัดจะขึ้นแล้ว
จึงสิจมเปิ้ง
ได้คืนเดียวจ้ะ
ค่ะฝันดีบ่คะแม่
แม่นอยู่เรื่องเจ้าเอ
เพิ่นบอกว่า 841 เพิ่นว่า
84เนาะแม่เนาะ
จ้า 841เพิ่นว่า
ค่ะ
ย
โอ้841ค่ะ841ว่าซั่นค่ะ ค่ะ คุณแม่เพิ่นก็มัก841เนาะค่ะ พี่น้องก็สิตรงกันกับเลขปู่นาคเข้าคือเก่าเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ841เนาะค่ะ พี่น้องเด้อ
ท่านผู้ใดได้ทำบุญสร้าง กินท่านตักบาตรบ่ได้ตาเป็นเห็นเจ้าสุวรรณ บ่ได้พัวพันเกี่ยวเที่ยวไปทางตัว ศรัทธาใส่แก่กาบ่กลัวญาติย้อนจอ เทียมดังองค์พระเจ้าของเฮาแต่ปางก่อน
ค่ะเพิ่นว่า 8เอ้ย 4 81เนาะค่ะพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้
ใจแก่กาท่านเจ้าลูกเมีย
อ
ท่านว่าท่านไปแล้วเฮือได้ใจเสื่อน มาตื่นเต้นใจตั้งต่อทาง คนกโมทนาลาสาให้พระองค์เจ้าอยู่เย็น เทื่อนี้พวกเขาสร้างตามทางของท่าน ควรเสียวเป็นตัวอย่างแบบนี้ เป็นเยื่องเครื่องมือ ให้ควรถือเอาไว้ท่านไปอย่าประมาทตามชาติเฮาผู้น้อยมีหน่อยก็อย่าถอย ท่านเอาท่านไปแล้วท่านนั้นใดก็ประเสริฐจากได้เกิด กำฟ้า
มาไม่ฝันดีบ่เนาะ
ค่ะมาเด้อพี่น้องค่ะ กินโลงท่านข้าวกีคุณแม่เพิ่นเด้อค่ะ
งวดหนึ่งเป็นไงถือว่าแม่
จ้า
ถือว่าเลขหนึ่ง
บ่ค่ะ ก็หลวงพ่อเพิ่นว่าพ่อแดงเนาะ
ค่ะ
ซื้อแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวมากินเลยเด้อโยมแม่เพิ่นว่า
เจ้
ติ
จังว่ามัน
เพิ่นบอกตัวไหนล่ะแม่
เอาเพิ่นบอกว่าหาเพิ่นบอกอีหยัง เดี๋ยวถามมัน เอียง7 7 7กับอันอีหยัง
เอา77มันเป็น72 ตัวเนาะ
7 7 จ้ามันก็บ่ได้คิดไปฮอดพูน
อืม
มันก็ซื้อตรงๆเลยนี่
เออ ผู้เฒ่าได้เนาะซื้อได้เนาะแม่เนาะ บอก77กับ77ตัวบ่ใช่สิว่า 27เนาะ 72
บัด บรรลุ 7บ่ถ้าบอก7 7ซื้อ72 27นำได้แม่
จ้า
นั่นแล้ว
สิได้จำไว้ก็จำบ่จำคือเก่าหั่นล่ะ
พากันมาใส่นี่
นั่น
มา
แต่ว่า
แม่น
ค่ะกับปู่นาค ฮะ มากับปู่นาค
นั่นก็ปูนาค
ปูนาค ปู่นาคค่ะ
จ้า
ทีมงานปู่นาคแม่ทีมงานปู่นาค
ค่ะ ทีมงานปู่นาคค่ะ
แม่งวดนี้ก็อย่าลืมเด้อสำหรับเลขกลางหั่น
โตไม่หอมบอกว่ะ
แม่หอมบอกตัวใดแม่
ไม่หอมบอกเป็น 14
เออนั่นจัดไปแม่จัดไป
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแม่
อันนี้เลขปู่นาคค่ะ เลขปู่นาค
ปูนาคค่ะต้องงวดเลยได้แม่
จัดไปแล้วได้แม่เด้อ
บอกเจ็ดสี่
งวดมึงนึงแล้วก็ถือ72นี่แม่ตรงๆ
บานงวดนี่
72 ตรงตรง
เอาถือไว้ก่อนก็จะไปล้างมือมือข่อยดำ
มันบอก 14 หอมเพิ่นว่า
เอากระตาข่อย
อืม
ค่ะ
เอาใส่ละคือบอกผักกระทุ่มมาใส่บ่หอด
14 8 1
กระทงก็มี
อืม
นี่เด็ก
ค่ะ
เดี๋ยวมาแกงปลาเขา
จะเป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อค่ะท่านผู้ชม แม่ขาวที่เพิ่นมานอนวัดเนาะเพิ่นก็พากันเฮ็ดโรงทานข้าวจี่มื้อนี้ค่ะท่านผู้ชม
ใส่ละถือ เอามาอีกแล้วบ่
แม่นว่าพอนผาของ
นี่คือจังถือ
บ่
บอกเขาเอากองเขาออกมาน้ำเด้อบัดออกมา
นี่
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะมากินข้าวกี้ตอนเช้าๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง
บ่ทันได้กินอยู่ค่ะ
ยังให้ได้กินแม่ให้ได้กิน
กินบ้างแน่
เอาแม่
แซ่บบ่ของยโสน่ะ
ไปแม่แซ่บซะแม่
ฮ่าฮ่า แซ่บแซ่บแม่แซ่บแซ่บแต่ผู้ปิ้งพี่ได้แม่ให้ได้ซิมก็แซ่บแล้ว
นะแซ่บแล้วนะ
แซ่บแต่ผู้ปิ้งแล้วแม่เอ้ย
บ่ลองโมโหเด้อค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณแม่เพิ่นก็น้ำใจงามเนาะค่ะเนาะคุณแม่เพิ่นก็แม่ขาวเนาะค่ะเพิ่นมาสวดมนต์เมื่อคืนนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตบท้ายด้วยเฮ็ดโรงทานข้าวกีต่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ จังใดก็ขอให้พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะโชคหมานเนาะค่ะโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงค่ะร่ำๆรวยๆค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่แม่นผู้เคย